มา มันได้เตะคอฮะนะ อุ้ย สบายดีเด้อป้าลุงไหม ต่อไปมันแทงคอบ่งได้ลูกเอ้ยนะมีบ่งมีบ่งอยู่นะหันไหน โอเคบ่ผู้เบิ่งหนังผู้ เบิ่งหนังพญานาคผู้ อุ้ย สบายดีเด้อป้าลุงแล้ว สบายดีเด้อป้าลุงวัดสุขุสุคนเนาะ <laughs> วาสนามานี่ มาเบิ่งหนังอยู่เพื่อนอาทอง โอ้อาอาบน้ำให้กินนี่หัวยังเปียกอยู่นี่ เฮ้ยนี่ หึ หาเสียงยังห้อง มันห้องคนขี้ดื้อได้นะ ฮะ มันห้องคนขี้ดื้อได้ แม่นบ่ ห้องคนขี้ดื้อเจ้านี่บ่ ห้องวาดขี้ดื้อเจ้านี่ ห้องวาดขี้ดื้อเจ้านี่ โอ้ เปิดไพ่ยังช่องยังช่องยัง บายดีก่อน มาเลย บายดีก่อนค่ะ กัดเอ้ยบายดีนะกัด วาสนาบ่บายดีนี่
สอนเลขว่าสบายดีได้ไหนวะ
ฮ่า
ว่าสอนเลขดู
ช่องอันนี้บ่หนังนะ เออยังบ่ฮอด ยังรายการนี่อยู่ นั่งลงลูกเอามาไว้บ่งนี่นั่น เฮ้ย ให้เอาบ่งมาให้หลานข่อยเนี่ยมาลูกมา มามาบ่งมันจะกัดมือหลานมาลูกมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอากัดเอาบ่งนี่กัด เอาไปเมียนบ่งนี่
หลานนี่เนาะเฮ้ย
ให้
ดื้อแท้หลานนี่เนาะ
เอาบ่งมานี่ บ่งกัดหลานได้นี่ บ่งกัดหลานข่อยได้ให้เอาบ่งมานี่บ่ฮะ ให้ลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลง ใครดื้อนะหลานบ่ดื้อนะ ฮะ มาเบิ่งหนังมาเบิ่งหนังเพื่อนอา นั่งลงลูกนี่ยาได้นี่ยาสกาดได้นี่นะ เอาไปให้สกาดกินเด้อ เอายาไปให้สกาดกินเด้อ เอายาไปให้สกาดเลย ย่างแง่นแง่นไปเลยเอายาไปให้สกาดเลย โอ้ยหลานเลยเนาะ เอายาไปให้สกาดบ่ลูกบ่สกาดเอาแล้วลูกยานะ โน่เด้อจะไปใกล้เด้อเด้อมันฮ้อนเด้อลูกเด้อ เห็นว่าสกัดชงโจกไว้นะ ฮ้อนได้ฮ้อนได้มาพี่ไว้ มาพี่มานอนเบิ่งพี่ให้สิไปแงนเบิ่งใกล้ๆคัดคอน่ะไว้ มานอนเบิ่งพี่ล่ะคำแพงอ่ะ เออเดี๋ยวมันเย็นก่อนจะกินลูก เฮ้ย
รอวันไปตัดไหมไปหาน้องเจนนี่ได้แล้ว
เออ เราตัดใหม่ไปหาน้องเจนนี่ได้นี่ โน่โน่บกดลูกนะบกดมันจะไปตัวทีบโน่โน่โน่ให้เชากาดไว้ให้เชากาดกดไว้ กัดกัดเอานี่กัด ให้เชากาดไว้ให้เชากาดไว้ ให้เชากาดได้ให้เชากาดลูกให้เชากาด ให้เชากาดเออเออเอาเชืองไว้โดดบัดนี้เชืองไว้โดดเชืองไว้โดด
ไม่ได้ปัด
บ่บ่นี่มันข่าวนี่ชื่อ
เอา
เออ
มันคือข่าว
มันอันนี้จะวานแบบว่าอีหยังวะ เดี๋ยวมันกลับมา
บอก
เออ เชียงไว้ก่อนมาให้มันกด
พอดี
เดี๋ยวข่าวมันมาฮะเดมาเลย ข่าวพระราชสำนัก แม่นบอกว่าถึกบอกว่า
ดวงมันจะมีหนังหรือเปล่า
มี อันนี้จบแล้วมันก็ต้องมีหนังก็เป็นหยังสิบ่มี มันต้องมีนะวะเนาะ เป็นหยังสิบ่มี มันต้องมีข่าวพระราชสำนักน้อยหนึ่งเด้
เก่าเป็นคนสูงหอดเลย
ข่าวพระราชสำนัก ถ่ายทอดสด จะว่าบ่มีจ้ะ โอ้ยว่าสิมาเบิ่งมื้อเดียวข่าวทอดสดช่อง
อะไรเนี่ย
เบิ่งดูเบิ่งแต่ละช่องเนาะ คือกันจ้ะถ้าคือกันน่ะแล้วบัดเท่านี้ แม่นดีข่าวทอดสดดี
ถ่ายทอดสดยังไง
ข่าวทอดสดอะดี เบิ่งอยู่ช่องอันนั้นแหละช่อง
นี่แหละช่องเรื่องมันมา
ข่าวพระราชสำนักอยู่
จุดเทียนถวาย
ทุ่มตรง อุ้ยโน่โน่โน่ มันฮ้อนลูกมาพี่ก่อน เดี๋ยวค่อยกินแล้ว มาพี่มาพี่โน่มันฮ้อน
หลานนี่เนาะ
อาบน้ำจังได้เช้ากาดแล้วอาบเลย
อาบแล้ว
เช้ากาดแล้วอาบเลยไล่แล้วอาบน้ำอาบยังอีกวะนี่
ไล่ไปอาบน้ำแท้ กินบ่
กินบ่น้ำเช้ากาดนะ ฮะ
กินบ่กินบ่
กินไหมกินไหม กินไหมคะ พูนพูน
บ่สนใจ
อาบน้ำให้ได้กินนี่นะเล็ดน้ำจนเปียก อาบให้เลยเห็ดช่างนะเห็ดช่างนะ
กินบ่ บ้า
กินบ่นางแล้วกินบ่โจ๊กนี่ วันนี้สกาดกินนะ สกาดใช้น้ำหน่อยพ่อจ้าง
บัดเพิ่นก็อยากเว้านำเนาะกินบ่
กินไหม
ชิมมึงดู
อู้ยย่านกาดบ่กินได้
คือเลย
เด้อจีเด้อเด้ ฮะ ย่านกาดบ่กินได้เพิ่นว่า
พระราชินีงามเนาะ
พอใจยัง พอใจแล้วบ่ ทองตีกาดแน่นะ เจ้ากาดกินโจ๊ก
ดีอ่ะแต่ยังไม่เห็นอย่างพี่ค่ะ
กินโจ๊กแล้วกินยา หูดังยังบวมอยู่ หันมาดูกะ มันยังบวมมันยังบ่เป็นทรง
อันนี้อันนี้
มานะแม่ no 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 เออมาพี่ลูก
เดมาที่สูงกันนะ ตะเปาะอยู่
ได้ใส่ให้จักถือจักบ่ถือ บ่ได้ซ้อเฮ็ด มาเด้อมาเด้อ คนมาอีกแล้ว <laughs> มายำใดคนยำนั้น โน่ อุ้ยบ่วงสกาดได้นะ
มันนั้นฮะ
มันกะวางไว้พุ่นแล้วมันก็ ยาไปกิน
เราสาตั้งหน้าตั้งตารอ
มีกับมีเลิกนะ หรือว่าเล็ดหรอบ่วะ
มาเลย
นั่นวะ เท่าข้าวพระราชสำนักอันนี้จบ มันฮ้อนได้ มันฮ้อน ใส่เสื้อทั้งหน้าทั้งหลังไว้ให้ลานไปจ้ะ เอา มานั่งเบิ่งติลูกนั่งเบิ่งไกลๆติลูก เสื่อมไวไฟบ่เป็นมันก็เลยบ่ได้อันได้เบิ่งการ์ตูนกระตินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสาธิตนอนหลับล่ะ เมื่อยซะบ่ไปให้ไปนานั่นกะ นอนหลับจ้อย ตกได้ตกได้ห่าน สัญญาณบ่มีละ ผู้ในหลวงเห็นว่าในหลวง ทูจ้าไว้ นบมือน้ำเลยทูจ้ากับพระเจ้าอยู่หัวแล้วฮะ นบมือน้ำลูก ทูจ้าแล้วฮะ บ้านหน้าห้องพระเจ้าอยู่หัวแล้วฮะ ใช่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  อู้ทำอะไรเนี่ย โน กินบ่กินบ่โจ๊กนะ กินไหมโจ๊กน้ำสกาดนะกินไหม กินบ่ กินไหม วาด ลิ้นนะปิ้งเอาจังแซ่ พาแล้วก็มัก ปิ้งเอา บริสุทธิ์สีอาหารจากช่องนะไว้ค่ะ เวลาปิ้งมันจังบ่ดำ ใส่เสียนหวานในจังหน่อย ย่างเตาถ่านกินจังแซ่บ เอามาโลหนึ่งเลย โล60หมู50เลยนะ หมู50,000กดเงิน2 ล้านเหลือเงินอยู่600,000 บาท โน นานเบิ้งเบิ้งเบิ้งอาซิตีเบิ้ง อาซิตีลานน้อยก่อนจักบาทเบิ้ง ไปเอามายังวะดิเอามายังบ่งาน ฮะ
ปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
เห็ดหายอีก เพิ่นว่า เอานี่ไป เอามันแตะไปเนาะ เออไปเด้อนะทุจ้าได้นั่นน่ะ เห็นว่าทุจ้านะเห็นบ่ เห็นบ่ทุจ้านะ เฮ้ย ทุจ้านะไหมเห็นบ่นะ เห็นบ่นะ ฮะ ข่าวทอดสด ตะกี้ก็จะประจักว่าข่าวพีเพจ <laughs> พากันว่าเจ้าผู้ได้พาว่า โอ้ยถ้าข่าวพีเพจนี่มาเราไม่ได้เบิ่งเลยนางว่ะ ตะกี้ประจักเด้
นั่นก็ได้กินนะ
ญาติยังนะเราก็นั่งกินของเรา เจ้าอยากกินน้ำลาวบ่ ฮะ เจ้าอยากกินน้ำลาวบ่ บ่ลูก วัด เจ้ากินน้ำสกาดบ่ ฮะ อยากก็กินน่ะ หืม ไปอยู่ยังหันน่ะ อยากกินไหม
ดันเจ้า มันหัน
อยากไหมอยากน้ำสกาดไหม หืม หืม หลาน